สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Grace TV นะคะ วันนี้น้องเกรซจะมาวาดรูปแรริตี้แบบนางเงือกนะคะ เริ่มเลยค่ะ อันดับแรกวาดหูก่อนนะคะ แล้วก็โค้งวาดเป็นหน้าเลยค่ะ แล้วก็มีบักตรงนี้คืองอกออกมาเป็นขาวเป็นสี่เหลี่ยม เป็นสามเหลี่ยมที่มาเป็นแหลมๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมวาดลายตรงนี้ด้วยค่ะ
Okay.
แล้วนี้ก็คือผม อันนี้ผมต้องม้วนอย่างนี้ ง่ายๆเลยนะคะ ก็แค่ม้วนอย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็ทำแบบนี้เหมือนก็ผมมันย้อยลงมาง่ายๆเลยนะคะ เหมือนกล่องลงมาค่ะ แล้วก็อันนี้ก็คือตรงลงมาจนมาถึงตัวนี้เลยนะคะ และอันนี้ก็คือให้โค้งมาตรงนี้เลยค่ะ จนมาถึงตรงนี้เลยนะคะ แล้วต่อมาก็เป็นมาเป็นผมหน้าเลยค่ะ อันนี้ก็วาดลายตรงนี้นะคะ ผมหน้าก็จะม้วนๆเหมือนอันนี้เลยค่ะ แล้วก็มันจะไม่ใช่เหมือนอันนี้นะคะ มันจะโค้งไปถึงตรงนี้เลยค่ะ แล้วตรงนี้ก็จะโค้งไปถึงคางเลยค่ะ ให้ตรงนี้ชิดๆหน่อยนะคะ แล้วต่อมาเราก็จะมาวาดลูกแก่นตากันเลยนะคะ อันนี้เรามาวาดคิ้วกันก่อนค่ะ อันนี้ก็โค้งเหมือนตัว ยู นี่ก็โค้งเหมือนตัว ยู แล้วก็วาดวงกลมข้างในตรงนี้นะคะ
Okay.
แล้วก็อันนี้คือปากค่ะ แล้วนี้ก็คืออันนี้ก็ระบายเลยนะคะ อันนี้ก็ระบายสีลูกกันตาเลยค่ะ แล้วก็อันนี้อย่าลืมก็คือตรงนี้ค่ะ ที่มาเป็นบักๆนะคะ โค้งมาถึงตรงนี้เลยนะคะ แล้วอันนี้ก็โค้งมาตรงนี้ อันนี้ง่ายๆเลยก็คือมือกับนี้นะคะ อันนี้มือคว่ำอันนี้ก็มือหงายนะคะ และนี้ก็วาดอย่างนี้เลยค่ะ ที่มาเป็นสามสี่สามเหลี่ยมงอๆนั่นนะคะ และเพื่อมันจะได้วาดหางได้ค่ะ แล้วต่อมาเราก็มาวาดลายตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมวาดเพชรตรงนี้ด้วยค่ะ เพชรเป็นสัญลักษณ์ของแรรีตี้ค่ะ และวันนี้ก็อย่าลืมลายด้วยนะคะ และนี้ก็มาวาดหางกันเลยค่ะ
Okay.
อันนี้แรรีตี้จะมีเพชรตรงนี้ด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มความสวยงามขึ้น แล้วก็วาดม้วนตรงนี้นะคะ แล้วก็ทำแบบนี้เป็นสามเหลี่ยมเลยนะคะ และเราก็มาลง อี อี กันเลยค่ะ และต่อมาแล้วก็มาลงสีกันเลยค่ะ อันนี้สีฟ้านะคะ
Okay.
มาระบายตรงข้างๆริมตาเลยค่ะ อันนี้สีน้ำเงินระบายตรงนี้นะคะ กับระบายตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ด้วยค่ะ แล้วก็มาระบายสีตรงสีน้ำเงินตรงนี้นะคะ กับตรงนี้ค่ะ แล้วตรงนี้ก็ระบายสีน้ำเงินด้วยนะคะ
Okay.
นี่และห้ามโดนเพชรนะคะ เพชรไม่ได้เป็นสีน้ำเงินค่ะ เพชรมาเป็นสีฟ้านะคะ เดี๋ยวเราค่อยระบายสีเพชรเนาะ อันนี้สีฟ้าค่ะ สีฟ้าอีกแล้ว ก็มาระบายตรงนี้ค่ะ ผมเพชรค่ะ และสีเทาก็คือเป็นลายตรงขอบตรงนี้ค่ะ เป็นเงาค่ะ และอันนี้คือสีม่วงค่ะ
Wow.
สีม่วงระบายตรงนี้นะคะ กับตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง Grce TV ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
Yahoo!